แห่งนี้ค่ะเราเปิดโอกาสและก็เฟ้นหาศิลปินมาขึ้นโชว์ที่นี่สนุกสนานกันแน่นอนกันไปยาวๆจนถึงเวลาประมาณเกือบ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ถูกต้อง
และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์คำว่าหมอลำนะคะในงานของเราด้านโน้นค่ะก็จะมี standee หรือว่าจุดถ่ายภาพ backdrop คุณ
ใช่
ไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องมาเพราะว่าเรามีอ่าเป็นรูปภาพให้คุณเอาแค่ใบหน้าเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะคุณผูกเซียว
ใช่ ถูกต้องทุกคนเป็นหมอลำได้หมดเลย
ใช่
ใครอยากเป็นเต้าหยองใครอยากเป็นแต้วสุกัญญาเอาหน้าไปสวมเราเป็นได้เลยคุณพี่
อยากเป็นแอนอรดี
ได้เลย
ต้องใช้เสียงนี้
ต้องเสียงไหนฮะ
มา ได้แค่นี้ ได้ไหม
ได้ มา
มา อ่าได้ไหม
เลิศเลิศเลิศ
ได้ไหมคะฮอนด้า ได้ไหมคะซูซูกิ
เออ
เอาอย่างนี้ไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปเจอกันกับศิลปินของเราคุณผูกเสี่ยวคะดิฉันปอดีว่าจะพาคุณคุณไปเจอกันกับศิลปินของเราก่อนขึ้นมาบนเวทีเพราะว่าวันนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเราขึ้นมาถ่ายภาพร่วมเพราะว่าศิลปินแต่ละท่านหาตัวจับยาก
ครับ จ้ะ ใช่
ถ้าหลังจากแสดงเสร็จถ่ายเสร็จปั๊บเขาเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องบางท่านดึงขนตาออกไม่ทัน
นะฮะใช่แล้ว
เราขออนุญาตถ่ายภาพกันก่อนนะคะคุณผูกเสี่ยว
ก่อนจะทำการแสดง
ใช่ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเชิญเขาขึ้นมาบนเวทีน้องตาโตหมอลำไอดอ
เชิญค
ล
สวัส่ดีคร
ะ
ตาโต
ั บ สวัสดีครับ
มากๆสวัสดีครับตาโตเดี๋ยวแจกรอยยิ้มสายตาให้กับทุกคนหน่อยอุ้ยทำไมน่ารักจังเลย
ตาโตสมซือบ่ครับ
สมซื่อ
สมสาสมลือ สมซือสมเสียง
อุ้ยจับมือในเป็นตาหักแท้
ขอบคุณครับ
ก็ผิดแน่นอนอายุเท่าไหร่แล้วตรงว่าปีนี้
ตกมาปีนี้อายุสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปี ผูกเซี่ยวเท่าไหร่ละโตนะ
เกตคือกันค่ะแต่ว่าเป็นยีเป็นยี่สิบเกต
เจ็ดใด
โอ้ ว่าแม่นเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดด้วยกัน
เกตคือกัน
ว้าวน้องน้องตาโตมากับใครสาวสวยคนนี
อันนี้น้องสาวครับผมเรียนอยู่ศรีกันนวลด้วยกันครับผม
้
นะ
อ๋อ
แนะนำแนะนำตัวในนั่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแก้มพิมพ์ชนกรัตนาบุล่มค่ะ
ค่ะโอ้
น้องแก้มงามปานดาราคนได้ครับนี่
เอาศรีกนวลมีเด็กที่ผลิตดาราเลยนะ
ถูกต้อง
พี่แอนอรดีเลยนะ
แม่นครับ
อ๋ออันนี้ถ้าแอนอรดีหนูต้องทำได้นะมาหนูทำได้ไหม เอาสินะอ่ะหนูหนูหนูลองดู
เอาลองเห็นบางหนูนั่ง
อ่ะ น้องแก้มเราลองดูสามสองหนึ่ง
ต้องมีท่าด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะต้องต้องได้
เอาดู
สามสองหนึ่ง
มา
ขอโทษค่ะพอดีวันนี้น้องลงสินมัดจอมน้องอาจจะว่าเต็มทีนะคะ
เคียมเคียมครับเหมือนมาแบบ
เสียงก็ออกบ่
แม่
เคียม
เสียงก็ออกบ่ผู้เซียว
อัน ผ่าอีกมันหักค่ะ
โอเคเอาเพราะเป็นอย่างเดี๋ยวเล่นเล่นไปเสียงมากเนาะตาโตเนาะอาจจะมากก็ได้เอาล่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะดังนั้นเองทุกท่านขาคุณผูกเสี่ยว
โอเคครับ
ฮะ
ศิลปินของเราวันนี้จะขออนุญาต เอ่ยนามสำหรับผู้จัดของเราก่อนผู้สนับสนุน
อ่า
Presented by สำหรับงานนี้ค่ะกับกิจกรรมงานหมอลำมหกรรมเฟสติวัลขอนแก่นวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่สามของการจัดงานกับชื่อนี้มหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสินต้องขอขอบพระคุณค่ะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายขจรเกียรติรักพานิชมณีกลุ่มร้อยแก่นสารสินโดยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์รักษาการวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นและที่คุณมาในวันนี้กับ
ใช่ ขาดไม่ได้เลยกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยท่านผู้อำนวยการวรศักดิ์วรยศให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและสภาวัฒนธรรมโดยดรสมยงแก้วสุพรรณสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นโดยคุณแม่ศิลปินแห่งชาติท่านดรราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนื่องด้วยในช่วงนี้ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและศิลปินของเราและทุกๆคนคะแขกผู้มีเกียรติขาดิฉันจะขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ข้าพระพุทธเจ้าและที่นี่ดงของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นจะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นและปวงชนชาวไทยขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะก่อนที่จะไปหน้ามาหลัง
ค่ะ
วันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าฝากผลงานสักนิดหนึ่งค่ะน้องตาโต
ยังไงคะ อ่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเห็นได้ลำแบบนี้แล้วเห็นแล้วอยากจะติดต่อหรือว่าติดตามอยู่ที่ไหนคะ
ครับผมสามารถติดต่อได้ ทุกช่องเลยครับผมโทรทัศน์ก็มีตู้เย็นก็มี
ห่วยห่วยห่วยตู้เย็นอาจจะยากอยู่ เอาเป็นช่องทางคอนแทคติดต่อเนาะ
เต
โอ้ช่องทางติดต่อกับ Facebook ครับผม ไอ จี TikTok มีเบิร์ดครับ
จ้า
เต
ผม
เอาซื้อบอกซื้อแน่เออ
ตาโตชิสนุพงษ์ชิสนุพงษ์ชัยพร
จ้า
ครับ
นะครับ search เลยครับขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ อายุสิบเจ็ดปีป้า อยากได้แม่ไปบ่ลูก
วะ อนาคตอีกไกล
อนาคตอีกไกลปล่อยเขาเถอะเนาะเดี๋ยวปล่อยทั้งสองท่านไปพักผ่อนสักครู่เพราะว่าจะขึ้นยาวแล้ว
อนาคตอีกไกลครับ
ค่ะ
เรามาเปิดเวทีร่วมกันเดี๋ยวให้ศิลปินของเราพักผ่อนแป๊บหนึ่งแป๊บบึดเดียวลูกนะ Honda Suzuki พร้อมนะคะนี่คือ วัฒนธรรมอันดีงามมาเที่ยวชมงานมาโด่งของเฮามีแต่ของเป็นตาแซบ
แม่
มาคุณอันผูกเซียวได้ยังกินแรง
ด้านทางนู้นนะอุ้ยด้านทางนู้นภาษาไทยปนลาวนะมีทั้งแจ่วฮ้อนส้มตำข้าวจี่หมักหลากหลายมากมากมายหลากหลายเมนูเลยเห็นว่าอยากกินข้าวละรีบพักกันเลยบัดที่นี่
ด้านทางนู้น ว่า หิวได้เลย คันหิวปะนันเอาจังสี่ดีกว่า
จ้า จ้า
เฮาวางไม่แล้วเฮาไปหาเอียงมากิน
จ้า
แรงในช่วงนี้แล้วก็มาเบิ่งหมอลำกัน
แม่
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
เจ้าวาวเดี๋ยวข่อยสิเศร้าเสียงหายพร้อมดาฮอนด้า
คือเป็นอย่างบัดที่นี่
ขนองแล้วป่ะ
โอ้ พี่น้องเอ๋ย คนมาฟังเพลงแล้วฟังล่ำสับตึงให้มันซึมอยู่เลยคือนามบอไซ บัดนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นสีน้ำภาพพี่น้องพบพ่อกับศิลปินคนรุ่นใหม่ นี่คือหมอลำไอดอลคนล่าสุดของประเทศไทยเสียงปรบมือดังๆให้กับตาโตชิษณุพงศ์ค่ะ
พี่น้องเอ๋ย มามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวาด มาเอาความมวลซืนสำราญไปฝากตอนพี่น้องสุขูสุขคนเด้อ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ณขณะนี้คือเสียงจากน้องตาโตหมอลำไอดอลพร้อมกับน้องแก้มพิมพ์ชนก จากโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมมามอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องในค่ำคืนนี้ครับ ลา เอ๋ย เคยได้ยินเสียง อายตามสายลมวอนวิวอน ฝากให้หนูบังอ่อนผู้สาวทุกทวน มาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ใจลาย กับทางพวงมา พี่บ่ลืมดอกเด้อน้องแฟนเคยเอามาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีที่พ่อน่าอยากมาพ่ออีกเทื่อสอง ฝากเสียง มอบแด่น้อง แด่น้องจากพี่เป็นของขวัญ ฝากตามสายลงมา ดวงกองแฟนแทนเสียงอายเออ อาลูกฟ้อนนับกันนะพี่น้องเด้อ ตาโตชิษณุพงษ์หมอลำไอดอลซีซั่นสองสวัสดีครับ เสียงอ่อนฝากลงมา แฟนแฟนจ๋า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกลนที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอม ชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ค่อยลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความปลื้มใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนๆทุกคน ฝากเสียงกราบลงเทพตามอบแด่แฟนที่รัก ทุกแห่งทุกคน ที่คอยเมตตาเชียร์ผมมา เป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมชิสานุพงศ์ก็ขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยที่ถือไม้บ่ปล่อยแฟนสวยที่ถือไม้บ่ปล่อยจะค่อยเป็นผู้รองไอ้น้องผู้เชียร์ยังหมดเปียครับต้องย่อมละเอาเสียงลั่นเบียส่งมาถึงเพื่อนเดือนหกตัวพอละส่งพันวาเดือนหกตัวพอละส่งพันวาเชียร์มาว่าบางไอ้สิมาเบาสู่ยังลดดันไอ้เรื่องไปขอตอบแทนมาไล่ที่ส่งให้พี่ช่วยด้วยคนนำพาโลกชาวนาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านเมื่อนกไรคอนได้สัญจรสู่วงการหาดพนมบ้านเกิดตะเลิกแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารมาอยู่กันได้สมความตั้งใจ ไปหลายปีจงกันดีเหมือนมีกำบังเพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังคิดครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากตรงดังกองฟ้าผู้ให้สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ฟ้อนหลับฟ้อน บ้านเลี้ยงให้มีใจใส่ซองบ้านเลี้ยงให้กันมีใจใส่ซองที่แฟนจากพี่น้องมาดังตอง อยู่หูยังกินหูบ่ได้ไหลยังคุณถือเป็นผลของผมจะมาคอยสวยเรื่องเหนือใต้เด็กเคยไปทุกบอนเรื่องเหนือใต้เด็กเคยไปทุกบอนห่วงยังน้องคิดพอบ่ลืมอะไรพอมีคิดบ่สิ้นเดียนเสียเกินมาปากตามยังลืมชีวิตสิบ่ลืมพระคุณตา สิบ่ ตาบุญ ตา สวัสดีนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆล่องข้อเบิ่งสะกอนแม่ อืมล่องข้อล่องเสียงล่องเศร้าเบิ่งสะกอนดีหรือให้กะจังค่อยฟังดูเด้อแม่เด้อศิษย์มีคู่คือกันบ่หวั่นไหวพ่อน้อย อดสาเหียนกินคาตังขิงอดสาเหียนกินลิงตังกะไต อดสาฟังเสียงบ่าวหมอลำน้อยคนผู้หายซ้ำได้พ่อผู้คนดี น้อยก็น้อยแต่แท้ดอกเออ เพิ่นเลยถามว่าหลาคือจอยแท้เพิ่นว่าก็เลยว่านี่ล่ะแม่เอ้ยจอยกระเทียมลงหัวกันนี่ล่ะจอยกระเทียมลงหัวมันไปกองกันอยู่หม่องเดียวเพิ่นแม่นบ่แม่สวัสดีคุณแม่น้ำเด้อครับเด้อ ชื่อคุณแม่เด้อบ่ คุณแม่ น้องโคตรบอล คุณแม่น้องโคตรบอลจากอำเภอกระนวนซุ่มโอเคแม่ยายสอน ไปแวะแน่เด้อครับเด้อ มาจากกระนวนครับแม่อันนี้กับน้องสาวมาจากกระนวนผู้งามผู้งามอันนี้มห้าอันนี้มหกนะครับเรียนอยู่ศรีกระนวนเป็นนักร้องนำของวงโปงล่างอ่อนซ่อนอีสานศรีกระนวนวิทยาคมพี่น้องฝากลูกฝากเต้าฝากเป็นลูกในบ้านหลานในสวนเด้อครับเด้อ ความกำลังหัดใหม่ <laughs> เมื่อนี้ขันมวนจังใดกะติบนะเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับเมื่อนี้ก็มอบความมวลความซื่นให้พี่น้องสุโมงสองสุโมงโดยประมาณลองไปน้ำล่ำไปพร้อมเกี่ยมกันไปเนาะครับเนาะอย่าเฝ้าหนีจากกันเด้อครับเด้อ เอาอาจารย์บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนี่อาจารย์นักดนตรีสิแนะนำซะก่อน พี่ฮอนด้าครับพี่ พี่พีทนะครับหมอแค้นครับ มือ อิเล็กโทรนนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์อันนี้ เล่นดนตรีก็ได้ล่ำก็ได้เด้นี่สองคนนี่ อันนี้ลูกศิษย์ของคุณเมย์สงบดาวดวงไม้นะครับมื่อนี้รับบทนักดนตรีนะครับเนาะ <laughs> สุดยอดความสามารถเอาเบาๆหลายใจห่างอาจารย์ไปเลยเฮ้าตามสคริปต์นะครับเด้อผมกระจื้อบ่ได้เพียงใดเนี่ย ขึ้นหอดสาวฟังล่ำนะครับเด้อผู้อยู่ทางนอกยับเข้ามานั่งทางในเด้อครับเด้อ ละเสียพอใจ ย ปันไฟ จี ไอเห็นถึงเวทีบ่เห็นน้องตกใจว่า อยู่ใส่นอสาวฟังลำเอาขอเสียงสาวฟังลำหน่อยเลย ขอเสียงผู้เฒ่าฟังลำหน่อยเลย คือลองสองเทียเนาะคือห้องสองเทีย เขาเฒ่าเขาก็เคยสาวอยู่ดอกแม่ คือห้องสาวฟังลำคนเคยหัวน้อยมยำตะวันซ้ำทรงพี่ชาย ลานาเวทีบนนัดไว้ เห็นแต่แม่มากับลาเนี่ย มาบอกเป็นตาเต่าแห้งแต่น้องมากับหลาน สาวห่างเคียงมารายงานว่าเจ้านี้ บ่มา จอย อัตเตอร์ ยกมองกลับมาร่วมงานบุญบ้านนอกอีกทีบังพบคนนี้นะเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาคงส่องมองหา เจ้าคงบอกมาฟัง หนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวเย็นลมหนาวพัดสาพัดคนนี้ไปซ่อนอยู่สายทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตใครหมอลำสาวน้ำละเพื่อนฟ้าก็ตีนบอกเคยน้องเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ครองคนงามออกหน้าเวทีเคยมีไม่มีมาลายเต้นไปรำไป แต่ในหัวใจรักกำหัวใจไอ้ชอบคือนอดผู้สาวฟังลำใครน้อที่มาช่วยรำใจหมอลำช้ำ ตร เย็นลมต้องแค่ตาความมาบอกกุ้งเอานี้เย็นลมต้องแค่ตาความมามันบอกกุ้งเอานี้หน้าเวทีมีสาวผู้ที่แปดแต่แม่ละโตนางงามเห็นคนงามไม่หนุ่มหมอลำจะมองยอเรียกก้าหูอยู่ดอกว่าเพื่อนที่เพื่อน ตากลับไปหาสาว คนแต่น้องเพิ่มไรหมอลำคิดถึงจะเสียงเพียงเคยฟัง จากไปน้ำเสียงลำจากไปน้ำเสี ลำโลกเห็นทำน้องขึ้นหอดแฟนเก่าพอผู้สาวมีมาเซลนางใจนางแห่งห้องหาคิดถึงกะตาป่าสมรอยแป้งหากคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำยำได้หัวใจที่ทำขึ้นว่าผู้สาวของดำยี่เลีย เด ทำไมว่าบอกเป็นตานายแต่ของดำ จดหมายสามซองครับ จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามมองเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเพียงเทียมจำไม่อนองจากชายบ้านทิศป่าดงคนจนที่ยังรักนางข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองขวางทางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังตามใจเอวบางที่ดังคนหมดหนทางยังอ่อนอ่อนแฟนเห็นใจ เจ้าบอกไอ้แน่คงตายแน่ที่โดนแย่งอนาควรหากไม่นวลก็ห้องที่ เห็นว่า เจ้าบ่มีเจ้าของไม่ เจ้าว่าไปในหัวใจบ่มีที่อ่านจดหมายกันนี้ของฉันซ้ำบ่อยากมองละท่านบ่ชอบกันยองฉีกมันเลยดังขว ดังขวงอีกมันเลยดังขวง ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีน้อยฟูงเอวลมไม่รักไม่จาละไทยอุตส่าห์นำเที่ยวลอยฝ่าเพราะยังรักนางล้นใจเดือนคอยเขียนหนึ่งใบฝากใจแอบมาสามสอง เจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่ที่โดนแก้หน้าควงหากเป็นห่วงก็ห้องที่ตามจองหอดละคันแม่นเบ้าสุเทียหัวผาดังแก่น ดังแก่หัวอกหันดังแก่น หากเด็กไม่แค่ไม่ตอบจนมา หากเด็กไม่แค่ไม่ตอบจนหาย รักใจส่งขึ้นมา ทำสามสอง